สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพีกีพีเรพีคาร์ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มี2กองก็จริงแต่ไม่ได้ให้เลือกนะ แต่ว่าจะเป็นพลังงานคุณและเขานะคะ อันนี้พลังงานคุณนี่พลังงานเขาเนาะเราจะเปิดในคลิป random นะ ซึ่งผลการทำนายอาจารย์ไม่รู้แต่อาจารย์จะตั้งหัวข้อนะคะ ถ้าไม่ตั้งหัวข้อมันจะเป็นการ random แบบเดิมๆเนาะเราจะตั้งหัวข้อกันในวันนี้นะคะ random เนาะซึ่งไม่รู้ผลการทำนายหลังจากนี้จะเป็นยังไงอ่านตามหน้าไพ่นะ random กับคลิปคอนเทนต์ที่ว่าเขารู้สึกว่าพลาดไปไหมกับวันที่ได้สูญเสีย คุณไปนะเขารู้สึกว่าพลาดไปไหมเนาะนี่พลังงานคุณพลังงานเขาเดี๋ยวเราก็มาดูที่พลังงานคุณก่อน ขออนุญาตดูสถานการณ์คุณก่อนดีกว่านะคะคุณและเขาก่อนนะคะตอนนี้เป็นยังไงแบบไหนแล้วก็อะไร กำลังหาสำรับไพ่ เพื่อดูสถานการณ์ผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้พลังงานสถานการณ์ผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่เป็นแบบไหนยังไงถ้าพลังงานตรงก็แปลว่าคลิปนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะมาดูสถานการณ์ก่อนนะ Six of Swords นะมีการ move on นะไม่รู้ว่า move แบบไหน นะมีการเดินห่างจากกันไปหรือเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปในลักษณะมีการ move on จากกันนะคะ ลืมแล้วอันไหน <laughs> เด็กเขาเด็กเรา <laughs> วางลืมอาจารย์ลืมโอเคแล้วแต่เลยนะ <laughs> เดี๋ยววางไว้ก่อน โอเค Temperance Temperance นะ โอเคคุณก็น่าจะอยู่ในการช่วงของการเยียวยาตัวเองก็ได้หรือกำลังปรับสมดุลในความรู้สึกของคุณ Queen of Wands คุณอาจจะไปใส่ใจนะคะเรื่องหน้าที่การงานการเงินเนาะเขาก็ได้นะเขาก็ได้คุณก็ได้ Ten of Wands Six of Swords Temperance Queen of Wands โอเค Ten of Swords Ten of Wands Judgment Two Pentacles เอา หน้าไพ่เหมือนมีการกลับมาคุณ <laughs> เอามาก่อนเลยนะคะเอามาก่อนเลยเนาะ The Emperor Justice Ten of Wands หรือว่า Justice The Magician นะ หน้าไพ่มันเป็นพลังงานในลักษณะว่าคุณอาจจะ move on จากความสัมพันธ์ไปแล้ว ในเรื่องของความรู้สึกที่มีให้แก่กันนะคะ มีให้แก่กัน move on ไปแล้วเนาะ แต่บางคน บางคู่เหมือนยังเห็นกันอยู่หรือยังมี contact ยังมีการติดต่อสื่อสาร อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในที่เรียนที่ทำงานเจ้านายลูกน้องก็ได้นะ ในลักษณะแบบนี้เหมือนยังเห็นกันอยู่ ในลักษณะนี้เนาะ มันมีการวกกลับมาในความสัมพันธ์ เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณพยายาม manage จัดการเรื่องของความสัมพันธ์ในลักษณะให้ดีที่สุด เนาะ ตัวคุณไม่อยากกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็นfriend with benefit เกินกว่าคำว่าเพื่อน หรือไม่ใช่แฟน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เพราะอาจารย์เห็นความไม่ชัดเจนในหน้าไพ่นี้ เนาะ คุณพยายามมากๆนะ ขอดู Magician หน่อย หรือในยะหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันมีการเข้าๆออกๆไปๆกลับๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เพราะคุณหายไปเห็นไหมก็ขึ้น Three of Cups แล้ว Three of Cups Ace of Pentacles จากหน้าไพ่เป็นความสัมพันธ์ที่มันวกไปกลับมาเวียนไปไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์ในลักษณะที่ไม่ชัดเจน บางคู่บางเคสอาจจะติดความสัมพันธ์ Third Party ได้ด้วยนะคะ แน่นอนไม่ชัดเจน ตอนนี้คุณพยายามมากๆกับความสัมพันธ์นี้ที่จะ manage จัดการอารมณ์ตัวเองหรือ วางตัวในความสัมพันธ์ในลักษณะที่อาจจะยังมีใจแหละ แต่ไม่อยากกลับไปในอยู่ในสถานะเดิมเนาะ ในลักษณะนี้เหมือนความสัมพันธ์มันยังตัดไม่ขาดที่เรียนที่ทำงานคุณรู้จักกันมาก่อนก็ได้ หรือคุณดีลกับคนต่างชาติ มีการเข้าๆออกๆในความสัมพันธ์ในลักษณะนี้เนาะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีธนู ราศีเมษ ราศีตุล ได้นะคะ โอเค นี่คือสถานการณ์คุณและเขาเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูพลังงานคุณกับพลังงานเขา อาจารย์ลืมแล้วอาจารย์วางไพ่เอง อาจารย์ลืมเอง <laughs> เนาะ อ่ะ เราดูที่พลังงาน คุณดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นพลังงานคุณนะ อันนี้ถือว่าเป็นพลังงานคุณ ไพ่สลับกันได้นะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมไว้เวอร์ซ่าได้ ดูที่พลังงานคุณนะ ว่าตอนนี้คุณเป็นแบบไหนแล้วก็ยังไง Three of Swords เจ็บนะคะกับความสัมพันธ์นี้เหนื่อยมากไพ่คนละสำรับแต่พลังงานไปในทิศทางเดียวกันจริงๆเนาะ Three of Swords The Emperor เขานิ่งใส่คุณมากในตอนนี้เนาะเขามีอีโก้จัดกับคุณมากๆมีการแบบดู เหมือนถ้ามีการ contact กันก็ไม่ได้เป็นแบบ contact ในลักษณะแบบเข้ามา เข้าไปในความสัมพันธ์แบบลึกๆนะก็จะอาจจะมีการทักทายส่งสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆถ้า contact กันแต่แน่นอนมันอยู่ในสภาวะเขาก็ไม่ take action อะไร ในความสัมพันธ์นี้เนาะคุณให้ความรู้สึกกับเขาแหละว่าเขาเป็นคนที่ใช่ นะรักเขา แล้วก็ให้เขาเป็นคนที่ใช่ในชีวิตของคุณ แต่ตัวเขาเองต่างหากแหละที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณ และเป็นไปได้ว่าตอนนี้เขาอาจจะมีตัวเลือกหรือทางเลือกอื่นในความสัมพันธ์เข้ามาก็ได้ นะคะ Five of Swords Six of Swords Four of Swords ตอนนี้คุณก็เพียงได้แต่ทำในการที่จะดูว่าเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้เนาะตอนนี้คุณเงียบคุณหายไปกับความสัมพันธ์จริงๆนะแต่ถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมหน้าไพ่นี่คุณยังรักเขาอยู่นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าเป็นเขานะที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือดึง มีคนอื่นอะที่มาจากตัวเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหา นะตอนนี้มีการเงียบการหายการไปแต่คุณยังรอการติดต่อสื่อสารหรือการแสดงออกจากเขาที่เขา ประมาณว่าคุณอยากรู้ว่าเขาจะเห็นคุณค่าคุณไหมจะให้ความสำคัญกับคุณไหมในลักษณะแบบนี้เนาะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมกรราศี เมษได้นะคะโอเคเราก็จะไปดูกันต่อว่าพลังงานเขาเป็นยังไง แล้วพลังงานเขาล่ะตอนนี้เป็นยังไง Two of Swords เขาก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรจริงๆนะคะ <coughs> เนาะ Page of Wands ในสิ่งที่เป็นทางเลือกที่เขาจะเลือกนะก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าเขาก็ไม่รู้ว่า มันมีพลังงานของความเป็นเด็กที่อยู่ในนี้เขาพยายามคิดนะแต่ความสนใจหรือใส่ใจที่จะ take action อ่ะมันยังไม่รุนแรงมากพอ The Hermit เขากำลังคิดหาวิธีทางออกอยู่เขาถึงได้เงียบกับคุณคิดว่าจะยังไงแบบไหนแล้วก็อะไรเพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กลับไปเป็นเหมือนที่เคยเป็นเนาะ ตอนนี้ไม่ขอ แบบ take action อะไรเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนว่าเขาก็ตัดสินใจไม่ถูกเนาะ The Tower กับการที่คุณเงียบไปหรือหายไปความสัมพันธ์ที่คุณรู้แสดงท่าทีถึงความห่างเหินนะเขารู้สึกได้ว่ามันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันพังไปแล้วหรือยัง นี่ไงเขากำลังมองว่าตอนเนี้ยจริงๆบางคู่บางเคสเหมือนยังเห็นกันอยู่อ่ะเขาจะมีการแสดงท่าทีเล็กๆน้อยๆในการ สื่อแล้วพูดคุยกับคุณหรือ take action ถึงคุณ หรือในยะหนึ่งถ้าคุณรู้จักกันในกลุ่มเพื่อนนะคะ เขาก็จะถามข่าวคราวคุณจากกลุ่มเพื่อนๆ ที่คุณและเขาแบบรู้จักกันอย่างนั้นนะ The Hermit เนี่ย ฉันจะกลับมาในความสัมพันธ์แบบไหนยังไง 5 เหรียญ เพราะตอนนี้ 9 เหรียญนะ Queen of Wands ขอดู Queen of Wands หน่อย Nine of Wands The Hierophant เขาอยากกลับไปในความสัมพันธ์ที่เขาจะ คือเขาจะทำยังไงกับคุณก็ได้นะ คือ Queen of Wands Nine of Wands ในลักษณะที่เมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณ แต่วันนี้วันที่เขา เสียคุณไป หรือคุณไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ คุณหายจากชีวิตเขาไป ซึ่งเมื่อก่อนเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณนะ ไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ให้ความสำคัญ แล้วก็ไม่ได้ให้ค่าคุณนะ ซึ่งตอนนี้คุณไม่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น แล้วคุณหันกลับมารักตัวเอง นะ คุณหันกลับมารักตัวเอง แต่เขาต้องการคุณกลับไปในความสัมพันธ์ในลักษณะ เหมือนเดิม เหมือนเมื่อก่อนเลย นะ เหมือนเมื่อก่อนกับการที่คุณรักแล้วก็หลงเขาในลักษณะแบบนั้น แล้วเขาก็จะทำยังไงกับคุณก็ได้ จะทำอย่างไรดี ตอนนี้เหมือนเดิมเนี่ย The Hierophant เหมือนที่เคยเป็นมานะ กำลังคิดแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็กำลังจะตัดสินใจว่า จริงๆ ตอนนี้เขาไม่มั่นใจเลยนะ ว่าตัวคุณเองเนี่ย อยากจะกลับไปในความสัมพันธ์หรือเปล่า โอเคนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วย ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศเนาะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีพฤษภ ราศีกันย์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ โอเค เราก็จะมาดูกันนะ ว่าเขารู้สึกว่าพลาดไปไหม กับวันนี้ที่ได้สูญเสียคุณไปนะ เขารู้สึกว่าพลาดไปไหม กับวันนี้ที่ได้สูญเสียคุณไปนะคะ เรามาดูกัน Queen of Cups นึกอยู่นะ <laughs> The Emperor ไพ่ The Emperor ขึ้นทุกหน้าไพ่ทุกสำรับเลยอ่ะ Queen of Pentacles Page of Pentacles Seven of Pentacles The Moon King of Wands Two of Swords Nine of Wands นะคะ <laughs> เห็นหนึ่งเหรียญ อยากกลับมาค่ะหนึ่งเหรียญ7เหรียญเป็น8เหรียญและ6เหรียญอยากกลับมา take action อยากจะมาอยู่ในความสัมพันธ์ จะเป็นคุณก็ได้นะ ที่จะขอเล็กๆน้อยๆจากตัวคุณ เพราะตอนนี้ถ้าถามว่าเขารู้สึกว่า พลาดไปไหมกับวันนี้ที่ได้สูญเสียคุณไป ตอนแรกๆเขาไม่ได้รู้สึกมานะ แต่ยิ่งนานวันกับการที่คุณหันกลับมารักตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง แล้วไม่ได้ใส่ใจกับความสัมพันธ์ ที่ไม่ได้ที่ด้อยค่าคุณไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขา The Emperor The Moon ตรงเนี้ยคือเขารู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาแล้ว เขารู้สึกได้ว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะหมายปองเขามาก แสดงออกท่าทีว่าต้องการเขามาก want เขามาก แต่ตอนนี้คุณไม่ได้แสดงแบบนั้น แล้วคุณก็ไม่ได้มาสนใจกับเรื่องไร้สาระหรือเรื่อง toxic ในชีวิตของคุณ คุณเอาเวลาที่มีไปพัฒนาตัวเองเนาะเรื่องการเงินการงานพัฒนาตัวเองนะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเรื่องถ้าคุณยังไม่มีคู่มีแฟนนะ คุณก็อยู่ใน สถานะที่โสดสวยรวยปังนะ ไม่วุ่นวายกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะเขาเรียกว่าสวยแพงในลักษณะแบบนี้ มันทำให้เขารู้สึกได้ว่าคุณไม่เห็นค่าเขาแล้วอะ แล้ววันนี้บอกเลยว่าเขารู้สึกว่ามันพลาดเกินไป <laughs> มันพลาดไปแล้วนะ เพราะวันนั้นเขาด้อยค่าคุณในเรื่องความสัมพันธ์ เขาไม่ให้คุณค่าคุณเลย เขาให้คุณแค่ Queen of Wands คนที่ทำงานในความสัมพันธ์ จะใส่ใจก็ได้ จะทิ้งก็ได้ จะ take action เมื่อไหร่ก็ได้ เวลาอยากเจอคุณก็ต้องได้เจอ แต่เวลาไม่อยากคุณอยากเจอ เขาก็ไม่เจอ นะคะเขาคือเขาสะดวก แต่เขาไม่ได้มองมาที่คุณว่าคุณสะดวกหรือเปล่า เขาคิดว่าเขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณมาก แต่ในวันนี้ วันที่คุณไม่ได้สนใจเขา ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่คู่ควร แล้วสิ่งที่เขาเห็นจากคุณก็คือตอนนี้คุณพัฒนาตัวเอง ในทิศทางที่ดีขึ้นมาก ๆ เลยนะ ทั้งหน้าที่การงานการเงินแล้วก็คุณไม่ดราม่าไม่ toxic เนาะไม่ดราม่าออกโซเชียลเนี่ยเขาก็ส่องคุณอยู่เนี่ย ตรงนี้มันทำให้คุณดูแพงแพง แล้วมันทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขาอยากได้คุณกลับคืนมา แล้วรู้สึกเสียดายและพลาดไปแล้ว กับที่วันนั้น เนี่ย Queen of Cups Seven of Pentacles เฮ้ยทำไมวันนั้นฉันไม่เห็นวะ ทำไมฉันไม่เห็นถึงว่าคนคนนี้เขาดีกับฉัน คนคนนี้เขามีพลังงานที่ดี คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ ดูแพงในวันเนี้ย ในวันนั้นทำไมฉันตามืดบอด เขารู้สึกว่าพลาดไป ในวันที่คุณไม่ให้คุณค่าแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับเขา แล้วคุณก็ไปพัฒนาตัวเองอย่างดีมาก ๆ ด้วยนะคะ Page of Pentacles แล้วก็ Two of Swords Nine of Wands เขายังถือคุณไว้อยู่เลย ถือคุณไว้อยู่เลยว่า มันจะกลับมาได้อีกไหมNine of Wands ซึ่งปัญหาตรงนั้นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ตัวคุณเองตัวเขามองนะ ตัวคุณเองนะ ให้อภัย เขาแล้วหรือยังจากfeeling อาจารย์รู้สึกนะ Two of Swords Nine of Wands เพราะมันเป็นปัญหาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณให้อภัยแล้วหรือยัง แล้วเขาจะสามารถกลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้อีกไหมคือ7เหรียญ1เหรียญเป็น8กับ6กลับมาทำที่เคยทำหรือ เขากลับมาในความสัมพันธ์ คุณจะมีการ take action กลับไป ในลักษณะที่ ให้เขาได้ไหมสักเล็กๆน้อยๆก็ดี คุณเป็นคนให้นะ คุณรู้จักไพ่6เหรียญไหม จะมีเศรษฐีชุดแดงกับขอทาน คุณคือเศรษฐีนะ เขาคือขอทาน คือขอเศษ ขอเศษ ขอความเล็กๆน้อยๆจากคุณที่จะ take action กลับมาหาคุณ อีกครั้งจะได้ไหม เพราะเขาไม่มีความมั่นใจแล้ว ในวันนี้เนื่องจากคุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้มองเขาแบบเป็น priority แล้วคุณก็ไม่ toxic คุณไม่ดราม่าด้วย คุณทำตัวสวยแพงๆ มากๆ ชั่วโมงนี้นะคะ มันทำให้เขาบอกว่าถ้าเขากลับไปเนี่ย คุณจะมีการให้ เขาสักเล็กน้อยจากที่คุณจะให้เขาได้ไหมด้วยนะอยากกลับมา1เหรียญ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะไปต่อหรือเปล่า นะในลักษณะแบบนั้นนะคะ โอเค งั้นก็สรุปให้ได้ว่าเขารู้สึกพลาดไปไหมกับวันนี้ที่ได้สูญเสียคุณไป รู้สึกพลาดอย่างแรง นะ พลาดจากตรงไหน มาจากการที่คุณหันมากลับมารักตัวเองให้คุณค่าตัวเอง ไม่ toxic ไม่ดราม่านะ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณดูสวยแพงมาก มากๆในตอนนี้นะคะ ในตอนนี้ ในสายตาเขาตอนนี้ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้ มันทำให้เขารู้สึกเสียดาย แล้วรู้สึกว่าพลาดไปแล้ว ที่เขาแบบละเลยคุณในช่วงระยะเวลาที่เขายังมีคุณในวันนั้น คิดอยากจะกลับมาด้วยนะเนี่ย โอเค ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ราศีเมษ ราศีมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะน้อยอาจารย์ชัดๆ เห็นชัดๆธาตุน้ำกับธาตุดินชัดมาก <laughs> เนาะโอเค ก็จบเรียบร้อยดวงแบบโดยรวมเนาะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันมาก สนใจดูดวงส่วนตัว Line Official นะ แอดมา ID Line อยู่หน้าจอนี่เลยหน้า คลิปนี้เลย แอดมาแล้วก็ดูรายละเอียดค่าดูดวง ดูรายละเอียดค่าดูดวงแล้วก็ถ้าสนใจไปต่อกับอาจารย์นะคะ พิมพ์ 19 อีกครั้งก็จะมีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้น คุณแอดเข้ามาจองคิวกันได้นะ แล้วเกิดตอนนี้อาจารย์เปิดคอร์ส Up Skill ร้อยเรียงอ่านไพ่นะคะ แต่จะเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐาน พื้นฐานคือไพ่ตัวนี้หมายความว่าไงไพ่ตัวนี้หมายความว่าไงไพ่ตัวนี้หมายความว่าไง อย่างนั้นมากกว่านะ เพราะอาจารย์จะไม่เน้นการความหมายไพ่แล้วอาจารย์จะเน้นการ แปลอ่านไพ่อย่างมีมิติอย่างที่อาจารย์แปล Queen of Cups The Emperor Queen of Pentacles แล้วขยายมาเป็นยังไงแบบไหนยังไง เพราะว่านี่คือเป็นการ up skill การอ่านไพ่เลย ต้องมีพื้นฐานมาบ้างนะคะ ถ้าไม่มีพื้นฐานเลย แต่ถ้าคุณอยากเรียนเนาะมองว่าคอร์สนี้คุ้มเนาะ15 วัน 15 ชั่วโมงนะคะ เรียนแบบจุใจอย่างเงี้ย มองว่าคุ้มแล้วก็ราคาถูก 899 แค่นั้นเอง ถ้าคุณมองว่าอยากเรียนไม่มีพื้นฐานคุณก็ไปดูในความหมายไพ่ใน YouTube อย่างเงี้ยก็ได้นะ ที่มีหลายหมอที่เขาทำคลิปออกความหมายไพ่ให้คุณได้รู้ก็ไปเรียนมาก่อน ก็จะดีนะคะ เวลาที่อาจารย์สอนอ่านไพ่คุณจะได้ไม่งงเนาะหรือคุณอยากจะเรียนกับอาจารย์ก่อน แล้วคุณค่อยไปทบทวนไปศึกษาความหมายไพ่อีกทีนั่นก็อีกเรื่องนะคะ ก็สนใจก็ทักมาดูเนาะแต่อาจารย์ไม่มีเอกสารอะไรให้นะคะ อาจจะมีเทปบันทึกภาพ การเรียนการสอนให้เท่านั้นเองนะ ไม่มีเอกสารอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นให้นะ โอเคก็จบเรียบร้อย สนใจก็ทักมาได้นะ Line Official มี ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ